สวัสดีค่ะพี่ๆลง วันนี้โปรจังจะมาแนะนำขั้นตอนในการแก้ไขล็อตการเก็บเกี่ยว จะเป็นยังไงไปดูกันเลย โปรจังรบกวนพี่ๆช่วยพลิกหน้าจอแนวนอน เพื่อประสบการณ์รับชมที่ดีกันหน่อยนะคะ อันดับแรกให้พี่ๆกดไปที่เมนูล็อตการเก็บเกี่ยวทุเรียนที่ได้รับ จากนั้นกดเข้าไปที่ล็อตการเก็บเกี่ยวที่ต้องการแก้ไข ซึ่งพี่ๆจะแก้ไขได้โดยเฉพาะล็อตที่ยังไม่ถูกนำไปสร้างการส่งออก และจะแก้ไขได้เฉพาะข้อมูลน้ำหนักและเกรดเท่านั้นนะ เมื่อกดเข้าไปแล้ว ระบบจะแสดงปุ่มแก้ไขไว้บริเวณมุมขวาบน ให้พี่ๆกดไปที่ปุ่มนี้เพื่อทำการแก้ไขได้เลย จากนั้นก็แก้ไขข้อมูลให้ถูกต้อง และกดปุ่มบันทึก เพียงเท่านี้ระบบ ProPass ก็จะอัปเดตข้อมูลที่ได้แก้ไขแล้วในระบบให้พี่ๆเรียบร้อย พร้อมนำไปใช้เตรียมข้อมูลการส่งออกได้เลย จบตอนนี้แล้วแต่เรื่องราวของ ProPass ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า โปรจังจะกลับมาอีกครั้งกับการแนะนำวิธีการเตรียมข้อมูลการส่งออก หากมีข้อสงสัยในการใช้งานระบบ ProPass สามารถติดต่อทีมงานได้ตามช่องทางที่แสดงไว้ด้านบนได้เลย ขอบคุณที่รับชมนะคะ